เรื่องราวและวิถีชีวิตของควายน้ำบ้านใสกลิ้งหัวป่าอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาได้ถูกหยิบยกนำมาเป็นจุดเด่นด้านการท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสงขลาค่ะ นอกเหนือจากการดูนกหลากหลายสายพันธุ์ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาแล้วนักท่องเที่ยวสามารถขับรถบนสะพานยกระดับเฉลิมพระเกียรติหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าสะพานใสกลิ้งหัวป่าความยาว สิบหก กิโลเมตรที่เชื่อมต่อผ่านทางทะเลน้อยและถือเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยโดยทุกๆ ห้าร้อย เมตรจะมีจุดพักรถเพื่อให้นักท่องเที่ยวเก็บภาพและชมวิถีชีวิตของควายน้ำทะเลน้อยได้ตลอดเส้นทางค่ะ ทะเลน้อยเป็นพื้นที่น้ำมีส่วนติดต่อกับทะเลสาบสงขลาเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำสลับดินชาวบ้านใสกลิ้งหัวป่ามักจะนำควายมาเลี้ยงในพื้นที่นี้นานกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วโดยจะปล่อยออกไปกินหญ้าเองตามทุ่งหญ้าขนาดใหญ่แต่ด้วยสภาพภูมิศาสตร์ของทะเลน้อยทำให้ในช่วงฤดูน้ำหลากทุ่งหญ้าต้องจมอยู่ใต้ผืนน้ำเป็นเวลานานกว่า ห้า เดือนค่ะส่งผลให้ควายต้องปรับตัวในการหากินด้วยการว่ายน้ำเป็นระยะทางไกลเพื่อดำน้ำลงไปกินหญ้าที่จมอยู่ใต้น้ำค่ะบางตัวที่สามารถดำน้ำได้นานจะมุดหัวลงน้ำเท้าหลังชี้ขึ้นฟ้ากินหญ้าน้ำได้คราวละหลายนาทีค่ะส่วนลูกควายตัวเล็กจะดำน้ำลงไปทั้งตัวเป็นภาพที่ชาวทะเลน้อยเห็นชินตามมาหลายชั่วอายุคนจนขนานนามควายในพื้นที่แห่งนี้ว่าควายน้ำค่ะ พอตกเย็นเจ้าของควายจะเอาเรือมาต้อนควายเข้าคอกโดยควายน้ำแต่ละฝูงจะมีขนาดเล็กใหญ่ตั้งแต่ฝูงละ ห้าถึงหก ตัวไปจนถึงเกือบร้อยตัวทีเดียวค่ะโดยจะมีจ่าฝูงคอยควบคุมพาฝูงออกจากคอกไปหากินในทุกเช้าและกลับเข้าคอกในช่วงเย็นบางฝูงอาศัยนอนตามโคกเนินหรือเกาะแก่งกลางน้ำถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสงขลาที่เต็มไปด้วยวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นของผู้คนในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาค่ะทีมข่าว Spring News รายงาน